ผมเซ็นไปเลยชุดนึงอ่ะ
ต้มไก่ครับพี่น้องครับ เครื่องพร้อมโคกพร้อม
มันจะต้องมีประเมินแบบประเมินผลการปฏิบัติงานให้เจ้าเส้นให้ผู้กองต้นเส้นผู้กองไหมเส้นแล้วก็สป
พี่พ่อเจ้าจะซื้อไปให้ผู้กองไหมเส้นเหรอ
เฮ็ดจะได้ก็ได้ว่าแต่มันมีลายเส้นของผู้กองไหมอยู่ในนั้น
ป้าบอกว่า เข้าไปแล้วนะคนอายุสิบเอ็ดคือเราละ
มา มาแล้วครับพี่น้องครับแซ่บๆ
บ้านมันโทรมาหาเนาะส่วนแบบเขาบ่เจ็บเดี๋ยวกูเบิ่งก่อนกูตัดสินใจใหม่ก่อนว่ะ
ตำสมครับพี่น้องครับจัก ตำสมบักฮุ้งต้มปลากันมาแล้วครับ
บ่แน่ก็อาจสิไปกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเวลาเอกสาร
เ
ฮะ
มันยากนะเออมันไม่ใช่ว่าไปเห็นไหม
อกสารมันสิยากมันด้นนั่นแหละ มึงว่าไปรอจนคนเอาหลายน่ะ
ผู้ถวย พี่มอมไปหาถ้วยไว้ใส่น้ำปลาแดกไว้นะสิไปล้างหม้อ
ผมผมต้องไป ต้องไป เช็คเอกสารเช็คอะไรให้อีกนะมันไม่ใช่ว่า เวลาอยากได้ผลมันอันนี้ได้แม่นบ่ถ้าไปก็ไปถ้าบ่ไปก็มาบันทึกสละสิทธิ์
ฮ้อนเด้อบัดทีนี้บ่แม่นบ่ฮ้อนเลย
ซ่อนได้
มาซ่อนมานำได้อพี่
ตอนนั่งเด้อ
ได้หยังได้เมนูหยังต้มหยัง
ต้มปลาป่นป่นใส่กบต้มไก่ตำบักหุ่ง
ที่ไปเก็บผักที่เฮียนมากิน
อืมตำบักหุ่งนะครับ
ไปเอามาสักตัวหนึ่งเห็นบอกว่าแล้วก็หลอกแกว่าเห็นงูเหลือมกินไปตัวหนึ่ง
ไก่ป่าบ่ครับ
ก็มันเคยมีตรงนั้นอ่ะ
ครับสวัสดแกเอามาไว้สวัสดสืบอะ
อืมก็
โดนกินหมดแกเลยเลิกเลี้ยงเลย
ก็ไอเหลือมอยู่ในกรงอยู่ด้วยเลยอะกับไก่อ่ะ
ครับ
อืม
กุ๊กทำไมมันต้องมือสั่นด้วยอะใส่
ยังว่าครับนาย
อืมบ่ได้เป๊กบ่หรือจั่งใด
ไม่ได้แก้
มันสั่นๆอย่าง
สั้น
หาสปอนเซอร์
ปรุงเครื่องก่อนจั่งค่อยเอาเส้นลงอะ
ก็วันนี้ลูกค้ามาเต็มโรงพักเลยนะ
ๆครับ เมื่อคืนสองเหตุแล้วครับ
เหรอเหตุอะไรบ้างอ่ะ
ก็เหตุเด็กทะเลาะกันกับไอ้รถชนกันแล้วครับ
อืม
เรียนรองชายทั้งหมด
โอ้
มัน
หมาน
ลงใจ
มาแห้งอย่า
แทนผู้กองเด่นแล้ว <laughs> ดีตัวบ่มีชันสูตรนำมื้อนั้นผู้กองเด่นนำเหมือนเลยมื้อนั้นอะ
บ่แน่
โอ้มะนาวลูกใหญ่อย่างก็ต้มเลยนะ
ครับ
อืมคักเลยอะคือสิกินคักเลยตำส้มตัวนี้
พิษแต่ว่าไม่ประแดกตอนเนี่ยบ่
โอ้เดี๋ยวๆเดี๋ยวเอาเทื่อหน้ามานำ
เอ้าแล้วมะขามอ่อนนี่เขาใส่ใส่อะไร
เอามาไว้ประดับไว้ประดับเฉยๆครับนาย
เหรออ๋อผมยังไว้
ครับ
ลง
มันใส่กับอะไร
ตำส้มพี่น้องครับ
เอิ้นพี่เหลือมาทำไมตักเลย
เอ๊ะถึงเวลาหรอบ่
กินโลดน่ะแล้วเราก็กินโลด
สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วกินไปว่ะ
ไปกินตอนไหนกินตอนบ่ายโมงพุ่นบ่
ไหน
สันป้อมปลาเลยเห็นบ่ป๊าดแกงเลยเด้
อืมแซ่บหลาย อย่างนี้ต้องโฆษณา
ห้าหมดเลยมา
ส่งไปภาคสามเนี่ยบอกโครงการอาหารกลางวัน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กีวีทำหนังสือตามไปว่าขอสนับสนุน
ก็สนับสนุนงบประมาณ
ของแท้เลยครับ
ในการทำอาหาร
ไอเชฟหัวตำสม
เสนอไปยังผบใหม่เลย
เราข้ามจังหวัดเลยเราไปภาคเลย เราส่งประกวดภาคใครว่าเรียกมาดูตัวหน่อยดิถ้าจะตำอร่อยมาอยู่ภาคกับกูมะ เฮียแดกแล้วมึง เหมือนนั่นน่ะผู้บัญชาการแหละนั่นกิ๊กอะแกไปกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมพวกผมทางหลวงอะเนาะก็นั่งกินอยู่ แกก็นั่งอีกโต๊ะหนึ่งไอ้ลูกน้องผมไปจ่ายตังค์ให้เขาเลยอะบอกมึงมานี่หน่อยดิไม่มึงรวยจังเลยไงไปเลี้ยงกูที่
ครับ
ไอ้กองบังคับการหน่อยปะ <laughs> มาอยู่ที่นั่นนะไอ้เหี้ยกูผู้บัญชาการมึงมาจ่ายให้กูไอ้ห่า
อยู่ผัก
ท่านกิ๊กอะ
ผัก
ไอ้น้องมันก็หวังดีอะเนาะ
นอกเครื่องแบบเหรอครับ
ฮะ
นอกเครื่องแบบเหรอครับ
ตั้งแต่มือก่อนพวกนั้นนี่
เออ
ไอ้เราอะในเครื่องแบบแกมานอกเครื่องแบบ แต่เราก็รู้จักกันนะ
แซ่บแล้ว
แต่ตอนนี้
แล้วแล้วเนาะ
ตอนนี้ไอ้
เออมันต้องใส่ฐานเนี่ยนี่เนาะตำสม
ไอ้ความหวังดีของเด็กอะเนาะมันก็ออกตังค์ให้นาย
ฐานนี่ตำสมพอดีเลย
ใช่ไหม
ครับ
แต่ไอ้นายนี่เขาอะต้องเป็นคนออกให้เรา
อู้น้ำขึ้นหมดเลยนี่เปื่อยเลย
อืมบ่หมานเนาะ
น้ำข้นล่ะ
นะ
ถ้าเป็นหมานใส่เบ็ด
อืมน้ำข้นเล่นยังพอแล้วนี่เอาใส่แล้วก็ปรุงได้แล้วได้ที่แล้วซิมมันก่อนเลยขาดยังไง
บุโก้ไปใช่หรอพี่ว่าเอิญลูกน้องมากินข้าว
อ๋อแต่ตอนนี้ต้องงานเขากำลังตัดงานอยู่
ไอ้เรานั่งอยู่ด้วยอึ้งอะ
ได้แล้วนี่ เสร็จหมดแล้วนี่กินได้เลย
เอาพี่เท่พี่
ลองกินด้วยกันนะครับ
อืมพี่น้องครับผมพี่น้องพี่น้องเอาเรียบร้อยครับ
เป็นจะไหน
ต้มไก่พี่น้องครับต้มไก่
ไก่ผมไก่ ผมไก่ของแท้ใกล้บ้านใกล้บ้าน
อ๋อปนพี่น้องเป็นอย่างน้อไอ้พี่ประจำวันเนาะอย่างแสบเลยพี่น้องครับ มา
ขอท่าขอท่า
กินข้าวน้ำกันครับ ทีมงานกำลังมาครับพี่น้อง。